สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นิลุยนะคะ วันนี้จะมาพูดเรื่องจอ แอล อี ดี กับฉากหมอลำพี่น้องขาอ่ามีคอมเมนต์หนึ่งนี่ เพิ่นบอกว่า ปีนี้มีแต่จอ แอล อี ดี คือบ่เฮ็ดฉาก คือบ่ลงทุนแน่ว่าซั่นป๊าดพี่น้อง อย่าว่าจอ แอล อี ดี บ่ลงทุนเถาะจอ แอล อี ดี นะแฮงลงทุนหลาย คือแต่ละปีเฮาก็จะเฮ็ดฉากมาเรื่อยๆเนาะบานก็เลยคุยกัน ในปีนี้ว่าเฮาอยากปรับเปลี่ยน อ่า ระบบเวทีใหม่ อยากปรับเปลี่ยนแนวใหม่บ่ให้มันซ้ำเก่าสิเฮ็ดจั่งใดแพรวพราวว่าใส่แต่จอจอ แอล อี ดี ดีบ่เพิ่นว่าก็เลยเฮาก็เปรียบเทียบใส่กับฉากเนาะพี่น้องสำหรับวงของเรานะคะ เวทีน่ะ เราก็คือจ้างเข้ามาเวลาเราขึ้นฉากเฮาก็ขึ้นจ้างคอนวอยขึ้น เป็นงานละแล้วก็การทำฉากแต่ละปี ค่าจ้างเฮ็ดฉากน่ะคือสองแสนทั้งอุปกรณ์ทั้งค่าจ้างสองสองแสนถึงสามแสนในการทำฉากแต่ละปีนะคะ แล้วเขาก็มาจ้างเพิ่นขึ้นอีก แล้วทีนี้พอเวลามันถูกฝนเขาก็มองว่า อ่า การเก็บการเดินทางไปน้ำและถือฝนน้ำแล้วมันทำให้ฉากเราพัง พังเยอะมากบานบางงานที่เข้าไปนี่ ฉากมันหักมันหยังอาที่เขาออกงานยาวๆเขาก็บ่ได้มีเวลาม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 าสั่งเปลี่ยนใหม่มันบอกเราก็มองว่าเจ้าภาพย่านเจ้าภาพเพิ่นบ่คุ้มอ่าเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นใส่จอ แอล อี ดี ฟังดีๆเลยค่ะ ฉากแต่ละปีสองถึงสามแสนบาท แต่ว่าจอ แอล อี ดี ลงทุนล้านกว่าบาทพี่น้องค่ะตาค่าจอกับค่าไฟ คือปีที่แล้วเราซื้อแล้วเกือบล้าน ปีนี้เฮาซื้อเพิ่มล้านกว่าบาทเทิงจอเทิงไฟ อันใดลงทุนหลายกว่ากันพวกเจ้าว่า แล้วใช้งานไปไม่ใช่ว่ามันจะไม่สึกหรอนะ คือถ้าจอจอน่ะ มันจะมีขนาดของมันใช่ไหม ถ้าจอตัวนี้เสียพังเฮาก็ได้ซื้อมาเปลี่ยน แล้วก็ซื้อมาเปลี่ยนอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าข้อดีของจอ เราก็มองว่า คือทีมจอทีมไฟเพิ่นก็ขึ้นอยู่แล้วเฮาก็ให้เพิ่นรับผิดชอบละกะ เสียค่าจ้างให้เพิ่นขึ้นเพิ่มให้เฮาจังซี่นะค่ะพี่น้อง แล้วก็เฮาอยากได้ฉากใดสมมุติว่า ปีนี้เฮาโชว์นี่ จากนี้ไปฮอดปีใหม่นี่เฮาโชว์นี่เฮาก็เปิด ฉากนั้นขึ้นมา แล้วมันก็สิเต็มเวทีละปีนี้ใส่โชว์นี่เฮาก็เปิดอีกฉากหนึ่งขึ้นมา อยากได้ฉากใดเฮาก็เปิดเอา แต่คนว่าบ่ลงทุน พี่น้องขาก็สิอธิบายให้ฟังว่า ซื้อจอเบิดหลายกว่า ซื้อจอเบิดหลายกว่าเฮ็ดฉากพี่น้อง ปีนี้ลงลงทุนล้านกว่าบาทก็คือให้ให้พ่อเฮียนไปซื้อเลยทั้งจอทั้งไฟทั้งอย่างลงเพิ่มเพราะว่าถ้าเราใช้แต่จอเราก็ต้องซื้อไฟเพิ่มนะคะ บาน มันก็เลยลงทุนหลายจักหน่อยสำหรับคอมเมนต์นี่เด้อที่ว่า เฮาบ่ลงทุนเลย พี่น้องจอ แพงกว่าฉาก นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่ติติงกันเข้ามาคือแบบแสดงความคิดเห็นกันเข้ามานะคะนิลุยกลับมาอธิบายฟังซื่อว่า ลงทุนปีนี้ลงทุนเยอะกว่าทุกปีเพราะว่า ฉากอะ สูงสุดมากสุดที่เราทำก็คือ สองถึงสามแสนบาทต่อปี แต่ว่าจอ ลงทุนเป็นล้านพี่น้องคะ อันใดลงทุนหลายกว่ากันพี่น้องคะพิจารณาเบิ่งสำหรับคนที่บ่เข้าใจเนาะ โอเคนะคะ